แนวประยุกต์จำนวนจริงที่ DEK 68 ต้องทำก่อนไปสอบคณิตหนึ่ง โจทย์บอกว่าในการบินระยะทาง หนึ่งพันห้าร้อย กิโลเมตร แล้วก็บอกว่าเป็นเครื่องบินเนาะ พบกับสภาพอากาศแปรปรวน เอาเท่านี้ก่อน เฮ้ย แสดงว่าสภาพอากาศหลักๆที่เราวิเคราะห์ในข้อนี้ต้องมีสองแบบ มีปกติกับแปรปรวน พี่แบ่งฝั่งแบ่งกลุ่มแล้วนะ มีสภาพอากาศปกติ เป็นสภาพอากาศปกติ แล้วก็อีกฝั่งหนึ่งอ่ะ ก็จะเป็นสภาพอากาศแปรปรวน ลักษณะนี้ พี่ยังไม่อ่านต่อนะ ฟังให้ดีนะ น้องว่าระหว่างสภาพอากาศปกติกับสภาพอากาศแปรปรวนอะ ระยะทางอะมันต้องเท่ากันหรือมันต่างกัน ให้น้องลองคิดก่อน สภาพอากาศแปรปรวนก็ฟีลแบบพายุเข้าฝนตกน้ำท่วม มันต้องเท่าเดิมอยู่แล้ว ถูกต้องไหม เช่นบ้านพี่กับบ้านน้องห่างกัน สองร้อย เมตร สมมุติว่าวันหนึ่งวันหนึ่งเนี่ยมีฝนตกพายุเข้าน้ำท่วม บ้านพี่กับบ้านน้องก็ยังอยู่ตำแหน่งเดิมระยะทางก็ต้องเป็นเท่าเดิม ถูกไหม แสดงว่าระหว่างสภาพอากาศปกติกับแปรปรวนเนี่ยระยะทางเท่าเดิมไม่เปลี่ยนแปลง และในทางฟิสิกส์ระยะทางเขาใช้ตัวแปร s พี่ใช้ตัวแปร s เลยนะ s เท่ากับ หนึ่งพันห้าร้อย กิโลเมตร อากาศปกติก็เหมือนที่พี่บอก หนึ่งพันห้าร้อย กิโลเมตร มันจะไม่เปลี่ยน แปรปรวนแบบที่พี่บอก หนึ่งพันห้าร้อย กิโลเมตร มันจะไม่เปลี่ยน เดี๋ยวเรามาวิเคราะห์ต่อ และเขาบอกว่าพอพบกับสภาพอากาศแปรปรวนเนี่ย ทำให้ต้องบินช้าลงกว่าปกติ ทีนี้คำว่าบินช้าลงกว่าปกติเนี่ย แสดงว่าความเร็วของมันอะต้องลดลง ถูกไหม ก็มันบินช้าลงอะถูกไหม เราจะไปเร่งเครื่องสู้พายุได้ไง ใช่ไหม ความเร็วต้องลดลง ความเร็วต้องลดลง น้องนึกภาพตามดีๆนะ ทีเนี้ยพอมันบินช้าลงอ่ะ แสดงว่าเวลาที่ใช้ในการถึงเป้าหมายถึงที่หมายอ่ะ มันจะใช้เวลานานขึ้น เขาเรียกว่าเวลาเพิ่มขึ้น เวลาที่ใช้เพิ่มขึ้น ทันไหม เวลาเพิ่มก็มันบินช้าลง เวลาก็ต้องใช้มากขึ้นอยู่แล้ว และเขาก็บอกว่าพอเขาบินช้าลงเนี่ย พบว่า เห็นไหม พอเขาบินช้าลงอ่ะ พบว่าความเร็วลดลง พี่ขอเรียกเป็นความเร็วนะ ความเร็วลดลง หนึ่งร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมง ก็แบบที่พี่บอกอยู่แล้ว พอมันบินช้าลงความเร็วก็ต้องลดลง และพอความเร็วลดลง ทำให้ถึงที่หมายก็ถูกอยู่แล้ว เวลามันต้องเพิ่มขึ้น สิบ นาที ทันไหม และเขาก็เลยถามช็อตเด็ดเลยว่า จงหาอัตราเร็ว ความเร็วของการบินปกติ ซึ่งพี่ขอสมมุติไอ้ความเร็วของการบินปกติเนี่ย เป็นตัวแปร v เป็นตัวแปร v แสดงว่าไอ้ฝั่งปกติอะเราจะใช้ความเร็ว v หน่วยเป็นกิโลเมตรต่อชั่วโมง กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทีนี้เราก็ต้องมาวิเคราะห์ต่อว่าไอ้ความเร็วสภาพอากาศแปรปรวนอะต้องเป็นเท่าไหร่ แต่สิ่งที่เราชัวร์ที่เราวิเคราะห์มาเรารู้อยู่แล้วว่าจากสภาพอากาศปกติไปสภาพอากาศแปรปรวนอะความเร็วมันต้องลดลง แล้วน้องว่าคำว่าลดลงอะเครื่องหมายต้องเป็นบวกหรือเป็นลบ ต้องเป็นลบ แสดงว่าจากปกติไปแปรปรวนอะเดี๋ยวมึงต้องลบใครสักคนหนึ่งเนี่ยเพราะว่ามึงลดลงไง และเขาบอกมาแล้วว่าความเร็วอะมันลดลงเท่าไหร่นะหนึ่งร้อยแสดงว่ามันจะต้องเป็นลบหนึ่งร้อย ทันไหม เพราะฉะนั้นถ้าสภาพอากาศปกติอะเราใช้ความเร็ว v ไอ้แปรปรวนอะมันเอา v ตั้งและเอาหนึ่งร้อยไปลบ มันก็จะได้ผลลัพธ์เป็น v ลบหนึ่งร้อยกิโลเมตรต่อชั่วโมง ยกตัวอย่างเช่น สมมติสภาพอากาศปกติน้องเร่งเครื่องเลย หนึ่งพัน กิโลเมตรต่อชั่วโมง แต่พอแปรปรวนอ่ะต้องเอา หนึ่งพัน ไปลบหนึ่งร้อยเหลือ เก้าร้อย ถูกไหมมันจะต้องบินช้าลง เอาใหม่ สมมุติมั่วๆไอ้ความเร็วสภาพอากาศปกติอ่ะน้องใช้ ห้าร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมง ไอ้แปรปรวนก็ต้องเอา ห้าร้อย ลบหนึ่งร้อย ต้องบินช้าลง เหลือ สี่ร้อย เป็นทรงนี้เลย ทันนะ หลังจากนั้นมันจะพูดถึงเวลา เพราะว่ามันบอกว่าถึงที่หมายช้ากว่าปกติ ถูกไหม พี่ก็เลยมีการกำหนดว่างั้นไอ้สภาพอากาศปกติเนี่ย พี่ให้เวลาเป็น t และหน่วยต้องเป็นชั่วโมง เป็น t ชั่วโมง และเราก็มาวิเคราะห์ต่อว่าจากสภาพอากาศปกติไปแปรปรวนน่ะเวลามันเป็นยังไง มันต้องใช้เวลาเพิ่มขึ้นอยู่แล้วใช่ไหมแสดงว่าคำว่าเพิ่มขึ้นนานขึ้นมันต้องเป็นเครื่องหมายบวก น้องก็เขียนบวกก่อนเลย และทีนี้มันบวกใครวะ น้องก็ไปอ่านต่อว่าคำนี้ไงคำว่าทำให้ถึงที่หมายช้ากว่าปกติ สิบ นาทีเนี่ย แสดงว่ามันต้องใช้เวลานานขึ้น เราก็ต้องเอาเวลาไอ้สภาพอากาศปกติตั้งต้น แล้วก็นานขึ้นเท่าไหร่ สิบ นาทีก็เอาบวก สิบ เข้าไป เห็นไหม เพราะฉะนั้นสภาพอากาศแปรปรวนอ่ะมันจะกลายเป็น t บวกสิบ ถูกไหมเอา t ตั้งบวกสิบ เข้าไปก็เป็น t บวกสิบ เพราะมันต้องใช้เวลานานขึ้นอยู่แล้ว น้องจะได้ t บวกสิบ พี่สมมติเลขมั่วๆนะ แต่มันยังไม่ถูกต้อง ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะ สมมติสภาพอากาศปกติอะน้องใช้ความเร็ว หกสิบ ไอ้แปรปรวนอะต้องเอา หกสิบ บวกสิบ เป็น เจ็ดสิบ มันต้องใช้เวลานานขึ้นก็มันบินช้าลงอะเอาใหม่ ไอ้สภาพอากาศปกติอะสมมติพี่ให้มันใช้เวลา ร้อย ชั่วโมงกว่าจะถึงเป้าหมาย แสดงว่าถ้าเป็นแปรปรวนอะหนึ่งร้อยบวกสิบ ได้ ร้อยสิบ มันจะต้องนานขึ้น ถูกต้องไหมอ่ะ เรียบร้อย พี่ลบนะ พี่ลบนะ แต่พี่จะบอกน้องว่าถ้าน้องไปใช้ t บวกสิบ เลยเนี่ย ผิด ทำไมวะพี่ เพราะหน่วยที่เรากำลังทำอยู่อ่ะมันคือหน่วยชั่วโมง แต่ว่าไอ้สิบที่ได้อ่ะ มันคือหน่วยนาที แสดงว่าน้องจะต้องเปลี่ยนให้มันเป็นหน่วยเดียวกัน มันถึงจะบวก มันถึงจะรวมกันได้ พี่ก็ไปทำการเทียบบัญญัติไตรยางศ์ว่าเฮ้ย หกสิบนาทีเนี่ย หกสิบนาทีอ่ะ ตีเป็นหนึ่งชั่วโมง และที่โจทย์ที่เราต้องการแปลงอ่ะมันคือสิบนาที ก็เอาสิบไปคูณหนึ่งเอาหกสิบไปหาร มันจะได้สิบส่วนหกสิบ และศูนย์ตัดกันได้ มันจะเหลือหนึ่งส่วนหกชั่วโมง แสดงว่าไอ้สิบนาทีคือหนึ่งส่วนหกชั่วโมง เพราะฉะนั้นตรงนี้น้องแก้เลยเป็นหนึ่งส่วนหกชั่วโมง แสดงว่าเวลาที่ใช้ในสภาพอากาศแปรปรวนอ่ะพี่มาเขียนใหม่นะ มันจะเป็น t บวกหนึ่งส่วนหกชั่วโมง และทีนี้มาถึงการตั้งสมการการใช้สูตรแหละ ไม่รู้ว่าน้องคุ้นในฟิสิกส์ไหม มี S มี V มี T สูตรนั้นนั่นเองที่เป็น V เท่ากับ S ส่วน T พี่เขียนเฉพาะสภาพอากาศปกติก่อนนะ V ก็แทนไม่ได้ แทนเฉพาะคนที่แทนได้ S เป็น หนึ่งพันห้าร้อย น้องก็แทน S เป็น หนึ่งพันห้าร้อย แล้วก็อีกฝั่งหนึ่งก็ T ก็แทนไม่ได้ เพราะเราสมมติเป็นตัวแปร T เหมือนกับว่าตอนนี้น้องมีหนึ่งสมการ แล้วมันติดสองตัวแปรก็คือ V กับ T ยังแก้ไม่ได้ ต้องไปตามเพื่อนเพิ่ม เพื่อนมาจากไหนวะ สภาพอากาศแปรปรวนไง น้องก็ตั้งต้นเหมือนเดิมเลยว่า V เท่ากับ S ส่วน T แต่แทนเฉพาะคนที่แทนได้ V ในที่นี้ต้องแทนเป็น V ลบหนึ่งร้อย แสดงว่าตำแหน่ง V อ่ะจะเป็น V ลบหนึ่งร้อย ส่วน S จะเป็น หนึ่งพันห้าร้อย เหมือนเดิม แล้วก็ T ก็จะเป็น T บวกหนึ่งส่วนหก เพราะมันจะใช้เวลานานขึ้นกว่าปกติ ก็เป็น T บวกหนึ่งส่วนหก จริงๆสองสมการสองตัวแปรมันแก้ได้หลายแบบ แต่วิธีที่พี่นึกออกและที่พี่ทำครั้งแรกเนี่ยดูนะ พี่ทำแบบนี้ พี่มองว่าคนนี้คือสมการที่หนึ่ง แล้วพี่เอา t ขึ้นไปคูณ v แล้วย้าย v ลงมาหารเหมือนสลับที่กันอะน้องก็จะได้ว่า t เท่ากับ หนึ่งพันห้าร้อย แล้วก็ส่วน v เสร็จแล้วพี่ก็เอา t ที่ได้นะ ไปแทนในก้อนนี้ เพื่อที่จะกำจัดตัวแปร t เพื่อที่จะกำจัดตัวแปร t แสดงว่าไอ้ด้านซ้ายเป็น v ลบหนึ่งร้อยเหมือนเดิม ไอ้ด้านขวาเป็น หนึ่งพันห้าร้อย หารด้วย t เราแทนเป็น หนึ่งพันห้าร้อย v อ่ะ หนึ่งพันห้าร้อย ส่วน v แล้วก็ไปบวกหนึ่งในหก ทำไมต้องกำจัดตัวแปร t วะพี่ เพราะว่าเป้าหมายที่โจทย์ถามอ่ะ เขาอยากได้ v เฉยๆ แล้วการที่จะได้ v เฉยๆอ่ะ น้องจะต้องเอาไอ้ก้อนเนี้ยให้ t อยู่คนเดียวแล้วเอา t ที่ได้ไปแทน นี่คือการกำจัดตัวแปร t เห็นไหมสมการเนี้ยเหลือแต่ v แก้ตรงๆตอบได้เลยไม่ต้องแทนใครแล้ว ทันไหม สิ่งที่พี่ทำต่อคือพี่อ่ะ มารวมก้อนนี้ มันเป็นเศษส่วนยุบให้เหลือสวยๆไง วิธียุบก็คูณไขว้อะหกไปคูณ หนึ่งพันห้าร้อย v ไปคูณหนึ่งแล้วข้างล่างจับคูณกัน หนึ่งพันห้าร้อย คูณหกซัดเลย เก้าพัน v คูณหนึ่งซัดเลยบวก v เสร็จแล้วหกกับ v คูณกันได้ หก v เพราะฉะนั้นด้านขวาน้องจะได้ หนึ่งพันห้าร้อย หารด้วย เก้าพัน v เก้าพัน บวก v แล้วก็ส่วนด้วย หก v อีกรอบหนึ่ง แบบนี้ และเราก็สามารถย้ายไอ้เจ้า หก v อ่ะขึ้นไปคูณกับ หนึ่งพันห้าร้อย ได้ มันก็จะเป็น หนึ่งพันห้าร้อย คูณกับ หก v แล้วก็หารด้วย เก้าพัน บวก v นั่นเอง เป็นลักษณะนี้ และทีนี้ไอ้ด้านซ้ายอ่ะมันจะกลายเป็น v ลบหนึ่งร้อย น้องทันพี่ไหม และปกติเวลาพี่ทำอ่ะ พี่จะไม่ค่อยให้มันติดเศษส่วนอ่ะ พี่ก็ต้องเอาตัวส่วนเนี้ยย้ายขึ้นไปคูณกับ v ลบหนึ่งร้อย น้องก็จะได้เป็น v ลบหนึ่งร้อย ไปคูณกับ เก้าพัน บวก v แล้วก็อีกฝั่งหนึ่งก็จะเป็น หนึ่งพันห้าร้อย คูณหก ก็จะเรียกว่า เก้าพัน v แล้วก็ไอ้ด้านซ้ายเนี่ยกระจายคูณปกติ น้องก็เอา v ไปคูณ เก้าพัน น้องจะได้ เก้าพัน v แล้วก็เอา v ไปคูณกับบวก v น้องก็จะได้บวก v กำลังสอง แล้วก็เอาลบหนึ่งร้อยไปคูณกับ เก้าพัน หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ศูนย์ จะมีห้าตัว ต้องติดลบนะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า เก้าแสน และลบหนึ่งร้อยคูณกับบวก v ก็เป็นลบหนึ่งร้อย v อีกฝั่งหนึ่งเป็น เก้าพัน v และสิ่งที่มันสวยคือ เก้าพัน v ย้ายมาตัดกันได้ถูกไหมย้ายไปลบกัน ไอ้ฝั่งขวาจะเป็นศูนย์ มันก็คือการแก้สมการกำลังสอง แต่เลขมันน่าเกลียดเฉยๆ น้องก็เอา v กำลังสองดันมาข้างหน้า แล้วก็ตามด้วยลบหนึ่งร้อย v แล้วก็ตามด้วยลบเก้าแสน แล้วก็เท่ากับศูนย์ น้องก็ต้องไปแยกสองวงเล็บ ใครคูณกันได้ v กำลังสอง มันก็ต้องเป็น v กับ v อยู่แล้ว แต่คนที่คูณกันได้ลบเก้าแสนและบวกกันได้ลบหนึ่งร้อยเนี่ย น้องอาจจะกดหยุดกด pause แล้วก็ไปนึกเลข พี่นึกนานเหมือนกันข้อนี้ และคำตอบที่ได้อ่ะน้องน้องกดหยุดไปก่อนนะอ่ะอย่าเพิ่งฟังพี่เฉลยนะ กดหยุดไปก่อน และคำตอบที่ได้ มันก็คือเลขคู่นี้ที่เป็นลบหนึ่งพันกับบวกเก้าร้อยเพราะสองคนนี้คูณกันได้เก้าแสนและมันห่างกันเป็นลบหนึ่งร้อยอ่ะ เพราะฉะนั้นจับแต่ละก้อนเท่ากับศูนย์ v ที่ได้ก็จะมีสองค่าตอบ หนึ่งพัน กับลบเก้าร้อย แต่พี่จะบอกว่าอัตราเร็วมันเป็นลบไม่ได้ อัตราเร็วจะต้องเป็นค่าบวก เพราะฉะนั้นลบเก้าร้อยอ่ะ ตัดทิ้ง เราก็เลยสรุปว่าอัตราเร็ว ของการบินปกตินะ เราก็จะตอบเป็น หนึ่งพัน กิโลเมตรต่อชั่วโมงนั่นเอง เรียบร้อยข้อนี้